ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตอนเช้าครับผมมาถ่ายทำครับบรรยากาศ ช่วงเช้าครับก่อนที่ผมจะออกไปทำงานครับท่านผู้ชมวันนี้ครับบรรยากาศก็ ครึ้มเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกครับผมเอาอะไรกันแน่ครับผมไป รับชมบรรยากาศ ตอนเช้าเลยครับ ครับวันนี้เราก็มาดูเช็คสายไฟครับที่ผมโยงไปนะครับผม ว่ามันหย่อนครับผมเดี๋ยวก็ต้อง ตัดหมายครับมันดันขึ้นให้มันเข่งจังหน่อยครับยามรถ ฟางเขาวิ่งไปวิ่งผ่านมาก็ได้ ไม่ถูกสายไฟครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศครับครึ้มเลย สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็ จะมาถ่ายรอบบ้านเนี่ยเหมือนเดิมอัปเดตเหมือนเดิม วิถีชีวิตจริงครับ เนี่ยถ่ายแบบบ้านๆนี่แหละธรรมชาติดี นี่ก็ต้นตะขบเก่าครับมันล้มลง เนี่ยถ่ายรอบบ้านนี้แหละ ง่ายดี
ก็มีการติดตาม
เออ
ฝุ่น PM 2.5 กันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแล้วก็มีปฏิบัติตามมาตรการด้านการแพทย์และสาธารณสุขรวมทั้งจัดตั้งศูนย์รองรับประชาชนปลอดฝุ่นในจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงก็คือ
เดี๋ยวไป ตัดไม้ไผ่อย่างเงี้ยดันขึ้น
ไทยเว็บไซต์นี้
ตัดไม้ไผ่ยาวก็ตั้งคู่ดันขึ้น
โอ้แม่ก็ว่าสั่นละเดี๋ยว
นั่นเลย
เอาพูน
เอาแบบลำแข็งๆดันขึ้นไป
อันเดียว
เอาไปตั้งใกล้คันกันดันขึ้น
แม่ก็ว่าสั่นให้มัน
ไม่ต้องแก้นั่นหรอกแก้ปุ๊บ
บ่ต้องแก้แหละคือจังซั่นละแม่สิไปเอาพุ่นนอเลยบ้านตะพุ
มันหนัก
แต่ตะพุมันใหญ่ดีตรงนี้ มันนั่นน่ะมันหลุดลงนั่นน่ะ
แต่มันเอา
คือต้องเฮ็ดเป็นงามค่ะ
เออน้ำไผ่ก็ดันขึ้นไปเลย
นี่มันอันนี้อยู่ดอกหนึ่งงานมาจากหาโมง มันหลุดนี่ดิ มันต้องนั่นล่ะอาสูงขึ้นแม่น่ะให้มัน อันนี้บักม่วงเลย มันจังทั้งไปทั้งบ่อน้ำจังไม่ต่ำ จะได้มัดขึ้นอีกอยู่บ่อน้ำนะฮะรักไปขับ ว่างไว้อย่างนั้นบ่ได้ดอกกลัวหมากลัวหยังครับ
กลุ่มเปราะบางทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งเตรียมมาตรการคัดกรองผู้ป่วยโรคติดเชื้อกันด้วย
พาดไปอย่างนั้นเลยให้มันไปตรง
ที่ไหนนะครับที่มีค่าฝุ่นในระดับสีแดงติดต่อกันเกิน3 วันแล้ว
กลางไอ้ มะม่วงเขาน่ะเพราะว่าเราไปหุ่นไปมัดใส่เสาลักมันอยู่หุ่นลักหนึ่งก็จบ
ก็ให้เปิดศูนย์รองรับประชาชนปลอดฝุ่นขึ้นทันทีนะครับพอเปิดศูนย์แล้วก็ให้รีบประชาสัมพันธ์นะครับให้กลุ่มเปราะบางเหล่านั้นได้รับทราบแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางนั้นๆรีบเดินทางเข้า
พัก ไปหาแป โกรธมากเลย
อันนี้มาหาอยู่ไหน นี่หาอยู่ไหน
พุ่นเลย
ยังมีอีกเลย
เอ้า
ไอ้ลูก
นั่นดิแม่ได้มาเมื่อวานไปแป๊บเดียว ก็ให้พ่อมาแกะจะได้ขาย
เนี่ย โอ้งามๆไปเลย
กิโลละ9 บาทถึงตัว
โอ้
ตั้งใจหามันก็ได้เลยแหละ
งามอยู่
นี่ได้
นี่ครับ
น้องเคยเอ บ่เสียเด่นนี่เด้
โอ้
นี่
เออ
คนเลี้ยงมัน
มีแต่ฝักงามๆครับผมหากระโพดเลี่ยครับที่เขาหักแล้วครับ พอได้เอาไปขายครับ ฮัลโหล
ครับต้องขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านซับน้ำเย็นทุกท่าน
ครับบรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม ครับก็อาจจะ
ทุกครัวเรือนนะครับ
มีเสียงรบกวนหน่อยครับ
ในวันนี้ก็เป็นวันที่
โอ้ยมีถุงแล้วเว้ยจะได้ใส่ซัก
27 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 นะครับ ดังนั้นนะครับ ในวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบเรียนสมาชิกกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ทุกท่านนะครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามารับชมช่องตุ้ยพะเลาะชแนลครับ คลิปนี้เราก็เนี่ยครับ
ในเวลา 17 นาฬิกา30 น.
วิธีหาอยู่ครับผมเลาะวงเลาะบ้านนี่แหละครับผมบรรยากาศช่วง
ณที่ศาลาประชาคม ขอให้ท่านมาส่งเงินออม
วันพฤหัสครับก็ขอโทษขออภัยครับผมมีเสียงรบกวนครับผม
ออมรายเดือนแล้วก็
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ส่งเงินกู้ฉุกเฉิน กับเราได้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่
ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมมาอัปเดตวันพฤหัสครับ
27 พรุ่งนี้เป็นวันสิ้นเดือน
ไป
เดือนนี้มี